สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับสำนักงานกิจการยุติธรรมเนี่ยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ในเรื่องของการหมั้นนะครับการหมั้นเนี่ยก็คือสัญญาก่อนแต่งงานที่คู่รักจะต้องรู้นะครับว่า ใครสามารถจะหมั้นกันได้บ้างนะครับแล้วของหมั้นเนี่ยเป็นสิทธิ์ของใครกรณีเลิกสัญญาจะมีผลอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ ในเรื่องของการหมั้นนะครับก็ถือเป็นสัญญาก่อนที่จะแต่งงานนะครับซึ่งคู่รักที่จะหมั้นกันเนี่ยเราจะต้องรู้นะครับ ว่าใครสามารถที่จะหมั้นกันได้บ้างนะครับใครหมั้นกันได้นะครับก็คือบุคคลทั้งสองฝ่ายที่จะหมั้นกันเนี่ยจะต้องมีอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ แล้วถ้าเป็นผู้เยาว์ที่อายุต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ ถ้าจะหมั้นกันเนี่ย จะต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลดังต่อไปนี้ ก็ได้แก่ 1 บิดาและมารดา กรณีที่มีทั้งบิดาและมารดานะครับถ้ามีทั้งพ่อและแม่เนี่ยก็ต้องให้ยินยอมทั้งพ่อและแม่ 2 บิดาหรือมารดาก็คือ กรณีที่มารดาหรือบิดาเนี่ยได้เสียชีวิตหรือถูกถอนอำนาจปกครองหรือไม่ได้อยู่ในสภาพ หรือว่าฐานะที่จะให้ความยินยอม หรือมีพฤติการที่ผู้เยาว์ไม่สามารถขอความยินยอม จากมารดาหรือบิดาได้กรณีที่เป็นบิดาหรือมารดานะครับ 3. ผู้รับบุตรบุญธรรม กรณีที่ผู้เยาว์เนี่ยเป็นบุตรบุญธรรม 4. ผู้ปกครองกรณีที่ไม่มีบุคคลให้ความยินยอมตามข้อ1ถึงข้อ3ที่เราพูดถึงเนี่ย นะครับหรือมีแต่บุคคลดังกล่าวถูกถอนอำนาจปกครองก็ให้ผู้ปกครองเป็นคนให้ความยินยอมนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าไม่ได้รับความยินยอมจะมั่นได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้รับความยินยอมการมั่นในครั้งนั้นก็ถือว่าตกเป็นโมฆะนะครับไม่มีผลบังคับตามกฎหมาย นะ และการมั่นเนี่ยก็ไม่เป็นเหตุให้ศาลบังคับสมรสได้นะครับถ้ามั่นไปแล้วและเขา ไม่แต่งงานด้วยไม่สมรสด้วยก็ศาลก็ไปบังคับไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ 2ของมั่นนะครับของมั่น ผู้มั่นเนี่ยจะต้องมอบหรือโอนทรัพย์สินที่เป็นของมั่นให้ผู้รับมั่นเพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่าเนี่ยจะสมรสนั่นเองนะครับ 3ของมั่นเนี่ยก็จะตกเป็นสิทธิ์ของผู้รับมั่นนะครับต่อมานะครับ มั่นแล้วเนี่ยจะเลิกสัญญามั่นได้หรือไม่ ก็คือ 1 คู่มั่นทั้งสองฝ่ายเนี่ย สมัครใจ ต่างสมัครใจกันเองนะครับตกลงยกเลิกสัญญามั่น นะตรงนี้เนี่ยผู้รับมั่นจะต้องคืนของมั่นนะครับถ้าต่างฝ่ายต่างมาตกลงยินยอมเลิกมั่นกันก็จะต้องคืนของมั่นกลับไปนะครับ 2. คู่มั่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาย อย่างนี้นะครับก็ให้ถือว่าสัญญามั่นเนี่ยระงับไปนะครับผู้รับมั่นไม่ต้องคืนของมั่นนะครับ 3. กรณีมีเหตุสำคัญเกิดขึ้นที่ทำให้ไม่ควรสมรสด้วย ก็สามารถที่จะบอกเลิกสัญญามั่นและคืนของมั่นได้นะครับ เหตุอะไรบ้างเช่น คู่มั่นทำชั่วอย่างร้ายแรงภายหลังการมั่นเช่นทำความผิดกฎหมายและรับโทษจำคุก หรือคู่มั่นไร้สมรรถภาพทางเพศหรือเป็นอัมพาตหรือคู่มั่นเป็นโรคติดต่อร้ายแรงหรือคู่มั่นมีพฤติกรรมในทางชู้สาวร่วมประเวณีกับคนอื่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุสำคัญที่เกิดขึ้นทำให้ไม่สามารถที่จะสมรสด้วยนะครับสามารถบอกเลิกสัญญามั่นและขอคืนของมั่นได้นะครับ ทีนี้คำถามก็คือฝ่ายที่ไม่ได้ทำผิดสัญญามั่นเนี่ยจะเรียกค่าทดแทนได้หรือไม่ คำตอบก็คือสามารถเรียกให้รับผิดใช้ค่าทดแทนได้นะครับ ก็คือค่าทดแทนความเสียหายต่อร่างกายหรือชื่อเสียง ค่าทดแทนความเสียหายจากการที่คู่มั่นบิดามารดาหรือบุคคลที่กระทำ ในฐานะเช่นเดียวกับบิดามารดาได้ใช้จ่ายหรือเป็นหนี้ในการเตรียมการสมรสโดยสุจริตและตามสมควรนะครับแล้วก็ค่าทดแทนความเสียหายจากการที่คู่มั่นจัดการทรัพย์สินหรืออาชีพหรือ ทางทำมาหากิน ได้ของตนเองเนี่ย ไปโดยสมควรเพราะการคาดหมายว่าจะได้สมรสนะครับก็คือ มีการจัดการทรัพย์สินอาชีพ เรื่องรายได้ต่างๆเนี่ยโดยที่ คาดเอาไว้ว่า จะได้มีการสมรสนั่นเองอันนี้ก็คือค่าทดแทนต่างๆที่สามารถที่จะเรียกร้องค่าทดแทนต่างๆเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับ